ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะหมอจะมาสอนทุกคนเขียนอายไลเนอร์ให้ตาไม่ดุนะคะ อาจจะเน้นไปทางสไตล์เกาหลีธรรมชาติธรรมชาตินิดนึงนะคะ เพราะถ้าพวกเราเนี่ยบางครั้งเขียนอายไลเนอร์แบบสาวฝรั่งนะคะบางครั้งมันจัดจ้านเกินไปทำให้ตาเราดูดุดูแก่ได้นั่นเองค่ะ ครั้งที่จะไม่เขียนเลยนะคะ ตาเราก็จะแบบว่าไม่ชัดดูไม่โดดเด่นดูไม่กลมโตไม่แบ๊วนั่นเองนะคะ โอเค ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ตามไปชมกันเลย ค่ะอายไลเนอร์ในวันนี้นะคะหมออยากเน้นไปทางเส้นที่จะช่วยทำให้ตาเราเนี่ยดูหวานขึ้นนะคะ ดูเป็นตาจริงของเราก็จะเป็นเส้นบางๆนิดนึงนะคะ พอเส้นบางแล้วเนี่ยมันก็จะไม่กลบกลืนชั้นตาของเรานะคะ ก็จะทำให้ตาเราดูหวานอยู่แล้วก็ไม่ดุนั่นเองนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ก็เลยเลือกอายไลเนอร์ที่เส้นเรียวเล็กมากๆนะคะ ซึ่งจะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนะคะทะเลมี choice ให้เลือกถึง 5 อันนะคะ จาก ETUDE House นั่นเองค่ะ5 อัน 5 สีนะคะ แต่ว่ามีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะคะ แตกต่างกันตรงหัวของเขานั่นเองนะคะ ก็จะมีแบบเป็น pencil นะคะ แล้วก็เป็นดินสอเส้นที่เล็กมากจริงๆนะคะ เล็กแบบว่าอู้ยเรียวเล็กไปไหนนะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่แบบว่า เอาไว้เติมเต็มพวกช่องขนตาต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีแทแบบที่เป็น brush ด้วยนะคะ โอ้โห คือแบบ แหลมเปี้ยวมากนะคะ กล้องจับได้ไหมกล้องจับได้ไหม คือมันเล็กจริงๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้กันดูนะคะ มาเริ่มกันที่แบบดินสอเลยนะคะ ดินสอเนี่ยเขาก็จะมี 3 สีก็คือน้ำตาล ดำ แล้วก็สีเนื้อนั่นเองนะคะ สีเนื้อเนี่ยอันนี้มอสกรี๊ดมากๆเลยนะคะ ปกติเนี่ยมอสเคยแบบว่าตามล่าดินสอสีเนื้อที่เอาไว้เขียน inliner เนี่ย หายากมากๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ ETUDE มีแล้วนะคะ ดีใจมากๆมอสเนี่ยไปเรียนรู้เทคนิคนี้มาจากโพนี่นะคะ ปกติแล้วเนี่ยมอสจะใช้สีดำใช่ไหมในการ tight line เพื่อให้ตามอสดูเข้ม แต่งหน้าดูเสร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ บางครั้งเราไม่ทำมันจะแบบ ขาดๆอะค่ะ แต่ว่าชาวเกาหลีค่ะ เขาใช้สีน้ำตาลต่างหากนะคะ เพื่อให้ตายังดูมีความหวานอยู่ แต่ว่าขนตาเนี่ยก็จะดูเหมือนเยอะขึ้นมันชัดนั่นเองนะคะมาดูค่ะ เทคนิคเกาหลีก็คือใช้สีน้ำตาล ในการนี่ขยี้ลงไปเลย มันก็ดูชัดขึ้นเต็มขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็จะไม่ดุเกินไปค่ะอันนี้นะคะเสร็จแล้วแค่อายไลเนอร์สีน้ำตาลด้านในนะคะ ข้างนี้ยังไม่ได้เขียนอ่ะต่อมานะคะโพนี่บอกว่าสีดำเนี่ยชาวเกาหลีก็ใช้แต่ว่าเขาใช้ tight line แค่ตรงหางค่ะ มา อายไลเนอร์นะคะสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือต้อง waterproof สุดๆ นั่นเองนะคะ ไม่งั้นเนี่ยคือถ้าเลอะมาเป็นแพนด้าแล้วแบบ จบชีวิตเลย ชริงนี่นะคะ เพิ่มสีดำลงไปก็เริ่มเห็นถึงความที่ตาเราดูหวานขึ้นชัดขึ้นแล้วนะคะ เทียบกับข้างนี้มันก็จะดูแบบเปลือยๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวมอจะใช้ตัวนี้นะคะ เติมหางลงไปด้วยนะคะ การที่เราเติมหางเนี่ยก็คือพอลืมตาปุ๊บใช่ไหมเห็นเส้นนี้ไหมทุกคน เราก็ลากมันต่อยาวออกมาเลยค่ะ การที่เราใช้แบบดินสอนะคะ มันก็จะดูได้เส้นที่นุ่มขึ้น ละมุนกว่านั่นเอง
Finish look ของแบบดินสอก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ลุคที่ละมุนละมุนหน่อยนะคะ ส่วนวันไหนที่อยากชัดอยากปังขึ้นอีกนะคะ มอสก็จะใช้แบบหัวแปรงช่วยค่ะ
สะกิดเข้าไปสำหรับวันที่อยากจะเต็มขึ้นอีกนะคะ นี่นะคะซูมเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยอายไลเนอร์ก็ดูเหมือนจะโอเคนะคะ แต่มันจะมีมุมหนึ่งที่ อย่างนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันจะมีความไม่เต็มอยู่ระหว่างขนตาของมอสเองนะคะ ซึ่งบางครั้งมันเข้ายากนะคะ เจ้าอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะ ที่เป็นหัว brush เนี่ยเข้าได้ดีมาก เพราะฉะนั้นค่อยๆถมลงไปเลย สะกิดระหว่างขนตา ชริงเสร็จสองข้างก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตาดูคมชัดหวานขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ดุนั่นเองค่ะเราจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับสิ่งที่ควรจะมีในอายไลเนอร์นะคะนั่นก็คือการกันน้ำติดทนนั่นเองนะคะ เราจะให้ดูนะคะ ตัวนี้คือแบบดินสอที่มอสลองสีเมื่อกี้นะคะ โอ้ พอแห้งแล้วนะ จะบอกว่า พอแห้งแล้วนะคะ จะบอกว่านางไม่ขยับเลย ไม่ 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 ยังไงก็ไม่ขยับจริงๆนะคะ อันนี้คือถู มอสถูแบบถูจริงจัง ยังอยู่ดีมากๆเลยนะคะ คือ ยอมใจเขาอะ ยังอยู่ค่ะ อันนี้นะคะคืออายไลเนอร์สีดำนะคะ เดี๋ยวหมอจะลองสีน้ำตาลให้ทุกคนดูนะคะ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะคะ ว่ามันจะ soft หวานขึ้นไปอีกนะคะเรามารบกันนะคะ วันนี้จะใช้นี่เลยนะคะ ขวดใหญ่มากนะคะ เป็น Micellar Water นั่นเองนะคะ MOSSTER Micellar Cleansing Water นะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งหน้านะคะ แล้วก็ดวงตาเลยค่ะ ชอบนะคะ ขวดใหญ่มากๆ หน้าตาน่ารักมากๆ แถมชื่อเราคล้ายๆกันด้วยนะคะ MOSSTER กับ Monster นะคะตัวหัวจุกน่ารักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ คือแบบ เอาสำลีมากดได้เลย โอเคค่ะ ไปล้างมาแล้วนะคะ สะอาดสดใสมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาใช้ตัวนี้นะคะทะเลเป็นหัวบรัชสีน้ำตาลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าสีน้ำตาลเนี่ยทำให้ตาเราดูหวานขึ้นจริงๆนะคะยังไม่หยุดแค่นั้นนะคะ กับความหวานค่ะ สีครีมอันนี้นะคะ ก็คือเจ้า Super Slim Proof Pencil Liner เนี่ยมอจะเอามาเขียนข้างล่างนะคะ ถ้าเรามีดินสอสีครีมที่บ้านอยู่แล้วนะคะ เวลาเขียนเนี่ยต้องระวังไม่ให้มันเข้าไปในขนตาล่างนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นดินสอเส้นเล็กเนี่ยมันก็จะแบบว่าง่ายขึ้น มันก็จะไม่ค่อยเปื้อนอยู่แล้วเนาะ แนะนำนะคะ ถ้าในวันที่ไม่ได้แต่งหน้าเต็มเนี่ย อย่าเขียนเต็มเส้น เน้นไปที่บริเวณกึ่งกลางตาข้างล่างนี้ก็พอค่ะ เย้ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับตาหวานๆของเราด้วยอายไลเนอร์นั่นเองนะคะ มอสว่าอายไลเนอร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เอาไว้ช่วยกอบกู้สถานการณ์เวลาที่เราตื่นสายนะ พอกรีดปุ๊บตาดูหวานดูเสร็จดูสวยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ค่ะ ก็ถ้าใครอยากหาเจ้า ETUDE ตัวนี้นะคะ ไปลองเล่นนะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่ ETUDE Shop ทุกสาขาเลยนะคะ สยามเซ็นเตอร์ก็มีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อยากดูอะไรนะคะ เม้นบอกมอนไว้ได้เลยนะคะ ด้านล่างค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ